ณ ลานสอบหน้าวังหลวง ราชวงศ์ถัง จงขุย บุรุษผู้มีสติปัญญาอันหาตัวจับยาก จิตใจมั่นคง ซื่อสัตย์เหนือผู้ใด เสียแต่โชคชะตาไม่เคยเมตตา ใบหน้าของเขานั้นอัปลักษณ์ ชายหนุ่มหน้าตาแข็งกร้าว แต่แววตาสุขุมกำลังยืนถือม้วนตำราด้วยความมุ่งหวัง ท่ามกลางเสียงซุบซิบของเหล่าขุนนาง แม้สอบได้เป็นอันดับหนึ่ง หากกลับถูกปิดประตูไล่ตรงหน้าวัง เพียงเพราะรูปโฉมมิใช่เพราะคุณธรรม ประตูวังหลวงปิดปัง แว่วเสียงหัวเราะเยาะจากขุนนาง และเมื่อความหวังสุดท้ายดับสิ้น จงขุย ผู้ศรัทธาต่อความยุติธรรม กลับไม่ได้รับสิ่งใดตอบแทน ในค่ำคืนนั้น เขาตัดสินใจจบชีวิตที่หน้าประตูวัง โยนหัวใจตนฝากไว้กับความมืด พร้อมกับคำสาปส่งถึงสวรรค์ แต่โชคชะตาของจงขุยมิได้จบที่ความตาย เงาเย็นมืดห่มคลุมจงขุย นอนนิ่งวิญญาณเร่ร่อนล้อมรอบเสียงร่ำไห้เบียดเบียน ในโลกอันว่างเปล่า เขากลายเป็นเพียงวิญญาณอีกดวงไต่เงาของความทุกข์ ทันใดนั้นแสงทองทอขึ้นท่ามกลางหมู่เมฆดำ เหล่าเทพยืนเรียงราย แต่บาปกรรมที่เขาไม่ได้กระทำ ความสัตย์ซื่อที่ฝังแน่นในหัวใจ กลับส่องประกายถึงฟากฟ้า เสียงทรงอำนาจดังกังวาน จงขุย ฟังบัญชาสวรรค์ เง็กเซียนฮ่องเต้มีบัญชา ด้วยคุณความดี แม้โลกล่าไม่ต้องการ แต่สวรรค์เลือกเจ้า ขอแต่งตั้งให้เป็นเทพนักล่าผี ผู้รักษาความยุติธรรมในแดนวิญญาณ ท่ามกลางม่านหมอกสีทอง เทพชราองค์หนึ่งล่องลงกลางเมฆทอง เกราขาวยาวดุจธารา ผ้าคลุมสีจันทร์สะบัดไหว ไท่ซางเหลาจิ้นเดินเข้าหาจงขุย
จงขุย เวลาเจ้าเดินทางสู่หอเทพได้มาถึงแล้ว สวรรค์รอเจ้าอยู่ข้างหน้า
ข้า หน้าตาอัปลักษณ์เช่นนี้จะเป็นเทพปกป้องใครได้
เทพหาได้เกิดจากรูปลักษณ์ หากเกิดจากจิตใจ เจ้าถูกเลือกแล้ว จงเชื่อในตัวเอง
ขณะก้าวสู่การเป็นเทพจงขุยได้รับพลังวิเศษสามประการ หนึ่ง ดาบผีสถาน ดาบเดียวฟันผีแตกได้ทั่วสามโลก สอง ยันผนึกมาร อักขระในอากาศ เพียงสะบัดมือประตูนรกก็ถูกผนึก สาม จิตข่มพูด แค่จ้องตาเหล่าผีร้ายก็ทรุดล้มไร้สู้ แต่ที่โลกมนุษย์ ม่านหมอกหมู่ด้านหนึ่งคลี่คลุม ศพคนตายมากมายไร้เงาผีให้เห็น
ปีศาจลวงกรรม มันหลอกให้คนทำบาป สูบกินวิญญาณได้ทีละคน ข้ามองตาของมัน มันว่างเปล่า เหมือนเงาดำที่แลบเลื้อย
จงขุยมาถึงกลางหมู่บ้าน เห็นเพียงเงาดำวูบวาบท้าทาย ดาบฟาดไม่ถูก ตัวจริงซ่อนตัวในเงามืด ทันใดนั้น เสียงหัวเราะเย้ยหยันลอยมา
เจ้าจงขุย เจ้าเองก็มีรอยแผลใจ เจ้ายังร้องไห้แทบทุกคืนใช่หรือไม่ แม้เจ้าจะเป็นเทพ แต่อดีตเจ้าคือมนุษย์ ผู้เคยอ่อนแอ
จิตของจงขุยสั่นไหว เงาดำเข้ามารุมรอบ แทบจะพ่ายแพ้ แต่แล้ว เขากำหมัดแน่น ใบหน้าบิดเป็นแววแน่วแน่ และนี่คือเพียงจุดเริ่มต้นของศึกล่าปีศาจ เงาดำพวกนี้ยังไม่ใช่ศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดด้วยซ้ำไป แสงมืดหนาทึบโผล่ขึ้นด้านหลัง เงายักษ์สวมมงกุฎเขาหกแฉก สูงใหญ่ดุจภูเขา เสียงคำรามสะเทือนสวรรค์ มารแห่งความลับเพิ่งเปิดขึ้นเพียงน้อยนิด จงขุยเดินมาถึงเมืองโบราณที่ไม่มีคนอยู่ แต่อากาศเต็มไปด้วยเงาหมอกและเสียงสะอื้นเบาๆ เขาใช้ยันผนึกมารตรวจดู พบว่าพลังปีศาจสะสมอยู่ใต้ดิน คุกที่เต็มไปด้วยกรงสนิม วิญญาณถูกขังอยู่หลายร้อยตน วิญญาณเหล่านี้เคยเป็นมนุษย์ที่ถูกปีศาจลวงกรรม หลอกล่อให้ขายจิตใจ เสียงหนึ่งในเงามืดพูดแทรกเข้ามา
เจ้าจะมาเหมือนคนก่อนหน้าใช่ไหม หรือจะตายอยู่ที่นี่
น้ำเสียงของเธอฝังความทรมานลึกสุดหัวใจ จงขุยหยุดยืนสบตา หญิงสาวเบนสายตามองฝูงวิญญาณรอบด้าน เขากระซิบอีกว่า พวกเราทุกคนเคยถูกปีศาจลวงกรรม หลอกล่อให้ขายจิตใจ ตอนนี้หัวใจของเราหยุดนิ่ง เหลือเพียงความทรงจำแหลกสลาย แต่แล้วมีเสียงเย็นยะเยือกจากเงามืด
เจ้าก็มีอดีตไม่ต่างจากข้า
จงขุยเห็นภาพอดีตของตัวเอง เงามารใช้พลังสะกดใจ ทำให้จงขุยเห็นตอนที่ถูกสวรรค์ปฏิเสธ เพียงเพราะหน้าตาน่ากลัว จงขุยเห็นภาพตนเองยื่นฎีกาแต่โดนฉีกทิ้ง เห็นครอบครัวร้องไห้ และภาพตัวเองจบชีวิต เสียงในหัวพูดว่า เจ้าก็เคยถูกทอดทิ้ง ทำไมยังคิดช่วยโลกใบนี้อยู่ เขาเริ่มสั่นไหว ยันในมือร่วงลงพื้น จู่ๆร่างเล็กๆหนึ่งก็เข้ามากุมแขนของเขา วิญญาณเด็กชาย ดวงตาเปล่งแสงเรืองรอง
อย่าลืมสิว่าทำไมเจ้าถึงมีชีวิตอยู่อีกครั้ง
ข้าจะไม่ลืมอดีต แต่ข้าจะไม่กลายเป็นปีศาจอย่างเจ้า เขารวบรวมพลัง หยิบยันใหม่ เขียนกลางอากาศด้วยเลือดตนเอง
จงขุยใช้ยันผนึกมารปิดประตูนรกใต้คุก
อีกไม่นาน ข้าจะใช้ร่างอื่น แล้วเจอกัน
จงขุยเดินจากเงามืดขึ้นสู่แสงจันทร์ แต่ในดวงตาแฝงประกายแสงลึกลับจากจิตข่มภูตที่เพิ่งเริ่มฟื้น กลางค่ำคืนที่เมืองต้องคำสาป ท่ามกลางเงาสีเทาสนิท จงขุยเพิ่งฝ่าด่านดวงวิญญาณเงาหลงกรรมมาได้สำเร็จ ทว่าตอนนี้ใจกลางเมืองที่เงียบงันจนผิดปกติ ไม่มีเสียงลม ไม่มีเสียงฝีเท้า แม้แต่เสียงหายใจของกันและกัน ยังเบาหวิวราวกับหายไป ที่นี่แหละ ใจกลางเมืองกับ
จมขุยหลุดกับดักภาพลวง จู่ๆท้องฟ้าก็สว่างขึ้น เงาเมืองกลายเป็นวังใหญ่สีทอง จมขุยยืนอยู่ในชุดนักปราชญ์ท่านสอบผ่านแล้วจงขุย เสียงจากห้องแต้ดังกังวาน ชาวเมืองโห่ร้องด้วยความชื่นชม จมขุยสะดุ้งงุนงง เพราะนี่คือความฝันที่เขาไม่เคยได้ นี่มันอะไรกัน ข้างกายเขามีแม่ยิ้มให้ มีพ่อยืนตบไหล่ด้วยความภาคภูมิใจ แต่ในแววตาทุกคนมันดูผิดปกติ มันว่างเปล่าเกินไป เสียงกระซิบแผ่วเบาลอยมาตามลม อยู่ที่นี่สิ อยู่กับพวกเราตลอดไป
จงขุยเริ่มรู้ว่าไม่ใช่เรื่องจริง เขายกยันผนึกมารขึ้นกลางอากาศ ท่องมนต์แต่ยันกลับเผาไหม้กลางมือ ไม่จริงนี่มันกับดักยันผนึกมาร
ข้ายื่นสวรรค์ให้ เจ้ากลับปฏิเสธ งั้นก็จงอยู่กับกรรมของเจ้าเถอะ
ร่างนั้นคือเทียนโหย่ว ปีศาจลวงกรรม ผู้บิดเบือนใจคนให้ติดอยู่ในวังวนอดีต จงขุยชักดาบผีสถานเข้าใส่ แต่ดาบกลับทะลุร่างปีศาจ
<laughs> เจ้าก็ไม่ต่างจากผี ใครเขาจะยอมรับปีศาจหน้าเหี้ยมอย่างเจ้า
คำนั้นปักแน่นในใจจงขุย เสียงหัวเราะเยาะเย้ยจากอดีตกลับมาไหลล้น ภาพคนดูถูก รอยน้ำตาแม่ ทุกอย่างถาโถมเข้าจู่โจม ร่างจงขุยทรุดหวบ เงาดำทะลักเข้ากลืนกินหัวใจ เพื่อนข้างกายราวกับเลือนหาย เหมือนไม่เคยมีอยู่
เงาสีดำกลืนเขาไว้เกือบมิด จงขุยตกลงสู่ห้วงอดีต เขาเห็นตัวเองในวัยเด็ก นั่งอยู่หน้ากระจก น้ำตาไหลด้วยความเจ็บใจ แต่ในเงาสะท้อนกลับมีชายในสุดขาว มองเขาอยู่ด้วยรอยยิ้มอบอุ่น ผู้ชายคนนั้นคือพ่อ จงขุย เจ้าต้องเป็นตัวของตัวเอง ไม่ต้องให้สวรรค์ยอมรับ แค่เจ้ารับหัวใจตัวเองได้ก็พอ ตาของจงขุยเบิกกว้าง ไฟในดวงใจจุดขึ้นอีกครั้ง เสียงกลองศึกกึกก้อง ดาบในมือเริ่มสั่นด้วยพลังแปลกประหลาด เฮ้อ ถ้าจะลุกขึ้น ก็ลุกขึ้นมาให้สุด เทียนโหยกางแขนสองข้างเงาดำเบื้องหลังแผ่กระจายเต็มฟ้า ม่านหมอกแห่งนรกมายาเข้มข้น ราวแผ่นม่านไหมเก่า ร่างของจงขุยถูกเหวี่ยงกระเด็นราวใบไม้กลางลมกรด ราวกับความสิ้นหวังจับขยุ่มหัวใจ ในสายตาเขา ปีศาจเทียนโหยสูงตระหง่านเหนือซากสังเวียน ครึ่งร่างคือเงาดำหนืดไหลลาม เคลื่อนไปมาดุจดงอสรพิษ อีกครึ่งหนึ่ง กลับแปลเปลี่ยนเป็นใบหน้าหลายร้อยนับไม่ถ้วน ใบหน้าผู้คนที่เคยหักหลัง หลอกลวงกันเอง ทั้งหมดต่างหัวเราะเย้ยหยันด้วยเสียงบิดเบี้ยวแหลมสูงลึกสุดหัวใจ
ดูเอาเถิด เทพอะไรไร้พลัง เจ้าก็แค่คนหน้าตาน่ากลัวที่สวรรค์ไม่ต้องการ <laughs>
จงขุยทรุดร่างลงอย่างคนไร้เรี่ยวแรง มือสั่นเทากุมอก ดวงใจสถาน พลังแห่งวิญญาณโรยรา ดาบผีสถานกระเด็นกลิ้งห่างสุดคว้า ราวกับทุกสิ่งพร้อมจะดับสูญ วูบหนึ่ง ในห้วงจิตหลับไหล ความทรงจำเก่าแล่นกลาดมา ราวแรงผลักจากชะตากรรม ณวันหนึ่งในอดีต จงขุยเดินก้มหน้า อยู่ในชุดสอบราชการ รอบข้างเป็นเหล่านักปราชญ์หัวเราะเยาะเสียงเย็นเยียบตอกย้ำ
<laughs> ขนาดหน้าตาเช่นนี้ หวังอะไรกับสวรรค์
ใต้ฟ้าอาจไม่เห็นค่าเจ้า แต่สวรรค์จะมอบหน้าที่ที่เหมาะสมที่สุดให้เสมอ
วาบหนึ่ง แสงทองเรืองรองแล่นตัดความมืดละเลงไปทั่วม่านหมอก แววเสียงทรงพลังของเง็กเซียนฮ่องเต้ ร่างสูงสง่าสวมชุดมังกร นั่งบนบัลลังก์ท่ามกลางม่านเมฆมองลงมาอย่างสงบมน
จงขุย ถึงเวลาปลุกพลังแท้จริงของเจ้า จิตคมพูด ผู้ยืนหยัดเหนือเงามืด
ดาบผีสถานลอยเข้าสู่ฝ่ามืออย่างหวนคืน อีกข้างหนึ่งเขายกขึ้นเขียนยันผนึกมารกลางอากาศ อักขระเปล่งแสงดังดวงดาวเริงร่ายกลางรัตติกาล
เทียนโหยเห็นดังนั้น ตะโกนก้องเสียงขรม ดังพันอสูร จิตคมพูด พลังในใจสะท้อนกำกลับไปยังปีศาจเทียนโหย่วตัวสั่นเทาตะโกนออกมาด้วยความหวาดกลัว
ไม่ ดวงตานั้น ข้า ข้าถูกสะท้อนกรรม
ในชั่วพริบตา เงาร่างมหึมาของเทียนโหย่วบิดเบี้ยว ก่อนแตกกระจายเป็นเสียง เงาดำใหญ่หลอมรวม แปลสภาพเป็นควันจางช้าๆ เสียงโหยหวนค่อยๆหายไปในม่านหมอกนรก หมอกมนเริ่มบางลง เผยร่างเหล่าภูตผีที่ถูกหลอกใช้โดยเทียนโหย่วทุกยุคทุกวัย พนมมือโค้งคำนับจงขุย ภูตผีผู้หนึ่งพูดเสียงสั่นเครือ ท่านคือผู้ขจัดเงาแห่งกรรม จงขุยยังคงยืนแน่วแน่ ท่ามกลางสายหมอกที่จางลง ผ้าคาดหน้าของเขาปลิวในสายลมอ่อน มือกระชับดาบผีสถาน กายสงบแต่ดวงตาจุดประกายใหม่ เสียงของแงกเซียนฮ่องเต้ดังแผ่วในหัวใจ จงขุย นี่คือศึกแรกของเจ้า แต่เส้นทางแห่งเงามืดยังอีกยาวไกล ม่านหมอกสุดท้ายจางหาย ทิ้งรอยเท้าของจงขุยบนดินเงามายา ศึกแรกของนักปราภูตได้จบลง ทว่าปฐมบทแห่งเงามืดเพิ่งเริ่มต้น
แม้เจ้าจะปลุกจิตข่มภูตได้ แต่นั่นยังห่างไกลจากสิ่งที่กำลังจะมา เงาที่เจ้าสู้มา แค่เงาจางๆของความมืดที่แท้จริงเท่านั้น เราจะได้เจอกันในวันที่โลกทั้งใบสั่นไหว